ເຮັດຫຍັງ? สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีมากินเหมียงหมากทั่วแฮคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง หาสิเลิกมาแต่งานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มาแล้วอยากกินเหมียงหมากทั่วแฮ เลยจัดลงไปเก็บเอาในต้น กินได้ไม่มีเบื่อนะฮะ บัดเอาลงอย่าให้ ตัวเองเฮ็ดเอง เห็นหุ่งอยู่บ่ อยู่ใน
ลองเบิ่งคันนุ่มสิมาบ่มื้อนี้นะ เดี๋ยวบ่ต้องไปนำมันสิมาบ่เบิ่งดู อยากมา
มันมืดแล้ว มันมาแล้วบ่ เฮือนหมู่มัน มันแก่เนี่ย แต่เมื่อเขาขึ้นหลิ้นในทุ่งนาเนี่ย คันฮู้ว่ามีขนมมันมาแล้ว บ่ได้บอกมัน หลิ้นค่ำหลิ้นมืด แค้นบักทั่วแฮแล้ว แค้นบักทั่วแฮหรือแค้นหัวสิไคอันนี้ โอ้ อุ้ย ตกกระเด็นใส่ตา บ่ปลอดภัยแล้วนี่ สิกระเด็นใส่ตา หมู่คือมาไปแล้วมันคือยังบ่มาปื้มนะ เฮ็ด หมู่คือมาไปแล้วมันคือยังบ่มาปื้มนะ ไปนำน้องมาไป บอกว่ามีขนมมันก็มา
ลองไม่บอกมันไง พานไปนำมันโอ้ ใบมันหูจักขำนะหมอน้อย
ค่ำจนมืด
ไงไปเบิ้งมันสับจิไปแบบนี้นะ
ง่ายไปลำบากพ่อแม่
มันให้สับจิไป พอแหลมด้วยความ
ไปทำแล้ว
เขาเหยียบน้ำเขาเจ็บตีน
โอ้ ม่วงยังอยู่บ่ ดูนะ กินน้ำมะขามบ่ มาแต่ไกลเลยไอ้ปื้ม ไปประจักคำแท้ไอ้ปื้มนี่ฮะ คำนี่คือบ่มาห่วง
ไอเดือนกินอะไร ถ่ายคลิปเหรอ
คำนี่คือบ่มาเฮือน มาสบายดีก่อน มาสบายดีก่อนยังไป อยากอยู่บ่ขนมน่ะ
เดี๋ยวเพิ่งล้างตีนก่อน
โอ๊ยแค้น
สบายดีเด้อพ่อแม่
สบายดียกมือนำ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาแต่ไส
มาแต่หาลินเด้อ
คือไปหาลิ่นค่ำแล้วบ่จักมา คือให้ไปนำ
ขนมไอเดือนอยู่ไหน
<laughs> บ่สนใจเนาะเว้านี่เนาะ
เหลือ
คือให้ไปนำคือบ่จักมา
เหลือแต่ถุงเปล่าไอเดือนมีน้ำอะไรในนี่
ขนมอยู่ถุงเลย
มีถุงอะไร
ไปหาดูถุงกระเป๋าอัน เสื้อคลุมเมื่อยนะ
แม่ครับพี่พานแม่
เห็นไหม ในกระเป๋าเสื้อคลุมเมื่อยนะ
เดี๋ยวคนก็ได้
เสื้อคลุมเอ้ยใช่เป็นงานเหรอ
ตัวนี้เหรอ นี่เหรอ ไอเดือนน่ะ ฮะ นี่
จกมึง
นี่เหรอน่ะ อ๋อ ไหนว่าบนจุกไหนว่า ไม่เอาบ่ได้ เอ้ย
เอาไปได้แล้วบุกินนะ
ยกบ่ได้
มาไอ้กินเองมะ
ฮะ ไม่ให้
อย่างเด้นั่นก็ได้ เก็บไปตัวทิพย์
เอา
ยกได้บ่ฮะ
เหยียบน้ำเจ็บมากเลยอ่ะ
เบิ่ง
บ่ไหน
มานั่งพี่มานั่งพี่
เขาแรงเหยียบน้ำไม่เท่า
มานั่งตั้งไอ้ปื้มพี่ มานั่งกินอยู่พี่
เขาไม่ใส่เกิบเขาโดดเหยียบ ตักน้ำให้ไอ้กินหน่อย
ขนมก้อนหนึ่ง
ตอนไอ้กินหน่อยดิ
โอเค เอามา
อ่ะ แซ่บบ่ ไผซื้อมาให้
แม่ฝนตก
ไอ้เดือน
ไผ ขอบใจหรือยัง
น่า
เอาก่อนยังได้เห็นไหน
ครอบแล้ว
ครอบไผ ครอบตอนไหนวะคือบ่ได้ยิน
เฮ้ยฝนตก
ฝนตก มันเต้นอยู่พี่มันเต้นเบิ่งมึง เต้นอยู่ข้างหลัง <laughs> เต้นพี่ ทำไม
โทรศัพท์ก็น้อย
อืม
กระโดดเหยียบน้ำ
อืม
ความมันนี้ไม่บิดแขนเขาหัก
อืมอืม
เจ็บ
โทรศัพท์
อืม
ตกดีใจว่ะ
ก็น้อย
อืม
เออ
อืม
เพิ่งอยากจำแล้วดูดิ
ยังนะ
เพิ่งอยากจำโทรศัพท์แล้ว เพิ่งช่วงอ่ะเพิ่งมาเห็นเลยโทรศัพท์ถ่ายคลิปอ่ะ
อืม
นี่บอกจำแล้ว
บุกินแล้วมันแค้นน้อย นี่ไม่กินละ มันแค้น
เขาจะเติมเกมแบ่งเป็นห้อยมือ
แค้น กินลงไปไปไหนแค้นแบบนั้น
แม่คุณ
เห็นมาน้อย เออนั่นแหละ มาบนนั่นแหละ ระวังแจวเฮียเด้อ
ออกมาแล้วนะ
ผู้ใดก่อยแจวนี่เนาะ ก่อยกินบ่เบิดเนาะที่โต มะม่วงในตู้เลยไอ้ปึ๊บ
บ่ได้ยังมี มีด้วยเหรอ
เออ มันยางขาด
นี่
ไอเดือนโทรศัพท์ของน้อง
มีดด้วยเด้อมีดด้วย ให้มีด
แม่น้อย
มันยางขวะแล้ว
เดือนน่าเตือนกำลัง
เหรอ ใครเห็ดขวะ เหรอ
เอื้อยเลยนะมันขาดตับสด อ้อย
โอ้มึงใส่เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อือหือ อือหืออือหือ อือหืออือหือ โอ้
ไอเดียนนี่คันมีปาดมือไอเดียนขาดเลย
จะให้มันปัดมือเนาะ
ขนมเด้อพี่น้อง
อืม แซ่บนัว
เราซื้ออย่างเร่งด่วน ขาขัวมึงเอ้ย
โอ้โอ้บ่ได้ หนัก
ตีกันอยู่ ตีตัวเองอะเทม
มันบ้าไอเทมมันบ้า
อายไม่ได้บ้าอายปัญญาอ่อน
ตีตัวเองคือเกมบ่ได้ตีตัวเองเนาะปื้มเนาะ สิกินน้ำอยู่บ่นี่ปื้ม
กินรีวิวแล้วแต่หาจ้า หักลาอยู่นะ7 นาทีว่านไป
ผ่าออกก่อนนี่
เผ็ดจังแจวเนี่ย
ให้เห็ด
เพื่อนใช้หมักพริกไง
พี่โตแล้วว่าเห็ด เผ็ดกระโดด อุ้ย
เพื่อนใช้หมักพริกไง
ใครเฮ็ดปื้มแจวเนี่ย
เปื้อนไง
พี่โม
เผ็ดนะ เปื้อนเจ๊ เปื้อนหมักพริกไหลใส่หลายแห้ง จำดวงจันทร์ง่ายแห้งเลยอะ
เปลี่ยนเมนู
เดือนคือตัดแบบนั้น
แบบนี้แล้ว แซ่บบ่ปื้ม
แคบ
ไปกินขนมบ่มานี่
มากิน
บอกให้แม่เฒ่าซื้อขนมให้ซะบ่
ไม่ใช่
บ่ได้ซื้อบ่มีเงิน แดดแดด
แอวกินขนมกาบชี
ซื้อคู่มื้อมันก็บ่มีแล้วเฮ้ยกินคู่มื้อหลายเฮ้ย
เอาเงินมาละลาย ซื้อให้อยู่หรอ
เอาออกแต่บ่วง เอาสิคุยคักคุยคักคุยคัก โอ้ย
อ๋อ หัก
อืม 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 เข้าไปยังนานหมด
กินอะไรเขียว
ขนม หมดต่อมา เจ้าก็ ไม่ค่อยอร่อยหรอกแจ่ว ใครจำแจ่วจางมาก
ปื้มเอง หลาย
อุ้ย อืม โอ้
ไอ้ดีที่ไอ้โจไอ้เดินไปทางนอนหลับเลย
อืมล้างมือ ถ้าไม่สบายนอนหลับแล้ว